สวัสดีครับป้าป๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เขาจะกินอะไร แกงเขียวหวานใส่กระปุกแล้วนะ ทีแรกเขาจะไม่กินวันนี้ เพราะว่าเขาจะกินอะไรนะวันนี้ปกติ
Weet je.
แล้วทำไมไม่ได้กินลูก
ไม่มี oil oil
ไม่มี
ข้าว
โอ้ก็เลยต้องหันมากินข้าวดูนะ <laughs> นะ โอ้ทำไมอะมาม่ามาม่าล้างน้ำมัน หม้อน้ำมัน นะคะเออ ก็คิดว่าเขามีหลังบ้านป้าป๊าเดินไปดูหม้อ
We gaan morgen naar winkel dan.
เฟรนช์ฟราย
Ga morgen naar winkel voor de olie.
<laughs> เมื่อวานก็เปลี่ยนเปลี่ยนอาหาร เนาะเปลี่ยนย้ายมากินวันนี้ไอ้ป้าป๊านึกว่ามีน้ำมันนะคะ
En dan zeg je dan morgen?
<laughs> บอกเมียว่าเขียวหวานนะเอาเก็บก่อน สุดท้ายต้องลงมากินแกงเขียวหวานพี่น้องค่ะอ่ะ เอ้ยชีวิตสองพ่อลูกพี่น้องเอ้ย <laughs> เมนูผิดหวัง <laughs> สองวันแล้วเดินเลื่อนนะคะว่าไปกินวันอาทิตย์วันเดียวเลยจบอาทิตย์เนี้ย โอเค
Hm?
Zondag één keer <laughs> เอ้ย คักหลาย พี่น้องพ่อลูกพ่อลูกจ้ะ นะ แซ่บไหมป๊าป๊า
อืม
ทีแรกว่าจะต้มสปาเกตตี้ให้
ทำไมน้ำเผ็ด
หืม
ทำไมน้ำเผ็ด
ทำไมเผ็ดมาม่าไม่รู้อ่ะสงสัยกระทะ กระทะแม่มั้ง ดู
Nee, van de pan. Wat was in de pan?
พริก
Ja, pik. En niet pik.
อ่ากินนั่นแหละได้อร่อยลูก
Met een
กินได้ลูก
Een pik.
ฝึกไว้จะได้อะไรนะ เผ็ดละลายแฟต
Nee, probeer eens, probeer eens.
No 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 มามาไม่กินมาไม่อิ่ม แล้ว
Probeer proberen, want dat is... Dat is pikant, hè.
No อืม
Mag ik pikant eten?
อย่าของป้าป้าเผ็ดกว่า
Jawel.
นี่ของป้าป้าเผ็ด กว่า
Pa, je hebt eergisteren Mexicaanse vlees gegeten.
อ่าฮะ เอ้ย พอลูกกินข้าวแลง วันนี้กินสายเพราะเขาคิดจะกินเฟรนช์ฟรายกัน
Nee, ไม่มีไม่มี
อัน ไม่มีอะไร ไม่มีน้ำมัน
Nee, fun fry?
อือฮึ
Nu moet je fun fry.
สรุปกินข้าวไม่ใช่ของไทยนะคะเบอร์เกอร์กับข้าวเนาะ
Nu moet je fun fry.
เนี่ย อือหือ แซ่บยูชอบกินแบบนี้นะ
Pikant.
เจ้านี้กินกับอ่าอ่ามันบดได้ กินกับอ่าพาสต้าได้กินกับข้าวได้นะคะ
Pikant.
สงสัยจะติดกระทะ
Papa, eet je zo?
อือฮะ
Zo?
เมื่อกี้เริ่มเมื่อกลางวัน
Ja, zo.
อื ม
Of ja, zo.
Alles smakelijk papa.
En ik